สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ โดยวันนี้ตาจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นที่เมือง Füssen กันค่ะ พูดถึงเมือง Füssen แล้วนะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักหรือคุ้นหูกันมาบ้างแล้ว เพราะเมืองนี้เป็นที่ตั้งของปราสาทนอยชวานสไตน์หรือที่เราเรียกกันว่าปราสาทดิสนีย์ เพราะปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทต้นแบบของปราสาทเทพนิยายเจ้าหญิงนิทรา ที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์รวมไปถึงแดนเนรมิตด้วยค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้ตาจะยังไม่ได้พาไปชมปราสาทแห่งนี้กันนะคะ ตาจะพาเพื่อนๆไปเดินชมความสวยงามรอบๆเมืองกันค่ะ เรามาพูดถึงวิธีการเดินทางมาที่เมืองนี้กันก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟจากมิวนิกมาถึงที่นี่เลยค่ะ โดยสามารถเข้าไปจองตั๋วออนไลน์ได้ที่ www.bahn.de โดยเลือกสถานีต้นทางคือ München Hauptbahnhof และสถานีปลายทางคือ Füssen ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ค่าโดยสารอยู่ที่ 22 ยูโร หรือประมาณ 792 บาทค่ะ หรือเพื่อนๆจะมาซื้อที่สถานีรถไฟก็ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่สถานีรถไฟให้บริการกับนักท่องเที่ยวดีมากๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มคลิปของเราในวันนี้กันดีกว่านะคะ โดยตาจะขอเริ่มจากสถานีรถไฟ Füssen เราจะเดินไปสวนสาธารณะบาดฟาวเลนบาคกันค่ะ ใช้เวลาเดิน 12 นาทีค่ะ และนี่ก็เป็นวิวระหว่างทางที่เดินนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าต้นไม้ใบหญ้าสีสันสวยงามมากๆค่ะ ตอนช่วงที่ตาไปก็เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพอดีนะคะ เดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงบริเวณทางเข้าสวนกันแล้วนะคะ แต่พอดีประตูทางเข้าปิดค่ะ เราก็เลยต้องเดินอ้อมกันนะคะ ไปหาทางเข้าอีกทางค่ะสำหรับตาแล้วนะคะ ฤดูที่ชอบมากที่สุดของยุโรปก็คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ เหตุผลก็เพราะมันสวยงามตามภาพที่เห็นนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศรอบๆสวนสาธารณะกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินชมใบไม้ใบหญ้าสีสันสวยงามกันไปแล้วนะคะ ตาก็จะพาเพื่อนๆเดินไปน้ำตกเลกกันต่อค่ะ พี่ Google บอกว่าใช้เวลาเดิน 8 นาทีเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือน้ำตกเลกนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆค่ะ เป็นสีแบบ milky milky นะ แบบว่าสีเขียวๆอ่อนๆนะคะ พอดีว่าวันนั้นตาไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็เลยนำภาพบรรยากาศตอนช่วงซัมเมอร์ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามาให้ชมกันค่ะ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตาแนะนำให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่เมืองฟุตเซนต้องห้ามพลาดนะคะ เอาละค่ะทุกคนเราไปต่อกันที่สถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ ตาจะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟฟูดเซนนะคะ จากนั้นก็จะต่อรถบัสค่ะ เพื่อไปยังทะเลสาบฮอฟเฟนเซค่ะ รถบัสที่ไปยังทะเลสาบคือสาย 56 ค่ะ โดยสามารถเลือกลงได้ 3 ป้ายตามที่วงไว้ตามภาพเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสายรถบัสต่างๆ ได้ที่ www.fussen.de นะคะ เราไปดูบรรยากาศรอบๆทะเลสาบกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆทะเลสาบฮอฟเฟนเซที่ตานำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ plan จะมาเที่ยวฟูดเซน1วันเนี่ยตาก็แนะนำสถานที่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เต็มวันแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเมืองฟูดเซนนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าใครยังพอมีเวลาเหลือที่เมืองนี้นะคะตาก็มีอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำให้เพื่อนๆไปเที่ยวชมกันค่ะ แต่ว่าการเดินทางด้วยรถสาธารณะเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงนะคะทุกคนเนื่องจากว่าไม่มีป้ายรถเมล์หรือว่าสถานีรถไฟอยู่ใกล้ๆกับที่ที่ตาแนะนำนี้เลยค่ะ แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ตาอยากจะแนะนำเมื่อเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถเช่าจักรยานได้ค่ะ การปั่นจักรยานไปไหนต่อไหนของคนในเมืองนี้นะคะ ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่เบสิกมากๆค่ะทุกคน เพราะว่ามีทางสำหรับปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็ธรรมชาติรอบๆเนี่ยก็สวยงาม เหมาะกับการปั่นจักรยานมากๆเลยค่ะ โดยเพื่อนๆสามารถเช่าจักรยานนะคะ ที่ร้านเช่าได้ที่สถานีรถไฟฟูเซนเลยค่ะ โดยค่าเช่านะคะ รายวันจะอยู่ที่ประมาณ 12 ยูโร ถ้าเกิดว่าเป็นจักรยานธรรมดานะคะ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ 16 ยูโร ถ้าเพื่อนๆต้องการเป็นแบบจักรยานเสือภูเขาค่ะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นเส้นทางจากเมืองฟุตเซนนะคะ เพื่อไปยังทะเลสาบอลัตเซ ที่ตาแนะนำเป็นสถานที่ต่อไปนั่นเองนะคะ แล้วตาก็ได้เดินทางมาถึงทะเลสาบอลัตเซแล้วนะคะ ทะเลสาบที่นี่น้ำใสสวยเงียบสงบร่มรื่นมากๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเช่าจักรยานจากสถานีรถไฟแล้วก็ปั่นมาที่นี่นะคะ จะใช้เวลาปั่นประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าทางด้านซ้ายมือของเราก็มีคนปั่นจักรยานมาที่ทะเลสาบแห่งนี้เหมือนกันค่ะ และนั่นก็เป็นสถานที่บางส่วนของเมืองฟุตเซนที่ตานำมาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้นะคะ และตาก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันค่ะ คลิปนี้ตาขอลาเพื่อนๆไปกับบรรยากาศริมทะเลสาบชิลๆฟังเสียงนกร้องเป็ดร้องกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตาจะนำสถานที่สวยๆที่ไหนมาฝากกันอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ